สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถน่าใช้หนึ่งคันนะครับ Toyota Corolla นะครับ ตัวนี้เป็นปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ใครสนใจหาเอาไว้ใช้งานนะครับ เป็นเครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้นะครับ น่าใช้ครับ จัดทรงไว้ให้หล่อเลยครับ แบบนี้ สีก็ดูแลมาให้ใหม่นะครับ เงาแวบเลย ล้อลงมาเรียบร้อย ตัวนี้เป็นรุ่นที่น่าใช้นะครับ เนื่องจากมันเป็นเครื่อง พันห้าร้อย แล้วก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ดูแลไว้พร้อมขายนะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้ขับส่งให้ได้เลยนะครับ ดูรถได้แถวซอยราซานนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ เป็นสีม่วงมุกนะครับ ถ้าสนใจไปดูตัวจริงได้เลยนะครับ ลงล้อมาให้สวยงามในสไตล์ของวัยรุ่นเน้นประหยัดนะครับ ลองมาชมดูได้เลย เอาไปใช้งานนะครับ เครื่อง พันห้าร้อย ขับขี่สบายใกล้ไกลเดินทางสะดวกนะครับ ยิ่งเครื่องตัวนี้ก็เป็นเครื่องที่เรารู้รู้กันเลยครับว่ามันอึดทนทานขนาดไหนนะครับ ตัวนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ น้ำมันล้วนสภาพพร้อมใช้สวยงาม เรียกว่าซื้อไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับ ยังไม่ต้องทำอะไรแล้ว ภายในก็มาพร้อมครับ กล้องหลังมี เครื่องเสียงก็ฟังเพราะครับ สภาพภายในถือว่าสมบูรณ์สวยงามนะครับ เป็นเบาะเดิมจากโรงงาน ลองชมดูก่อนนะครับ จะสวยถูกใจสมาชิกหรือไม่ ถ้าชอบโทรเจรจาสอบถามนะครับสำหรับคนขายคนนี้นะครับ เครดิตดีนะครับ ใกล้ไกลขับส่งถึงบ้านแน่นอนนะครับ เงินไม่หาย ถ้าชอบโทรเจรจาสอบถามกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ หาข้อมูลเรื่องของอะไหล่ได้นะครับ ในตระกูลของ เอ อี Club นะครับ รับรองมีแน่นอนนะครับ ยังมีคลับ มีคนเล่นอยู่เยอะนะครับ ใช้กันแต่งกันสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ลองชมดูก่อนได้เลย ถ้าชอบเน้นโทรเจรจานะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ คันนี้สวยนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับผม ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เจรจาต่อรองกันเลยนะครับ